สวัสดีครับผมและนี่กลับมา zellfie อีกครั้งนะครับผมแล้ววันนี้ครับมาในเกมที่ชื่อว่า NEO Aquarium ครับผม เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเป็นยังไงครับ หลังจากที่ดู trailer มาสักนิดนึงแล้วเรียกได้ว่ากระตุกต่อมขนตูดมาได้มากเลยครับ ก็ต้องมาลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ Let's go เอาละครับ นี่คือหน้าจอของ NEO Aquarium นะครับ ก็ใช้เมาส์ไม่ได้ด้วย ต้องใช้ได้ที่คีย์บอร์ด What the fuck วะ ผมจะมาที่Network Battle เลยแล้วกัน What the fuck วะ โอเค Choose from host list automatic matching automatic เลยแล้วกันเนาะ มา จะดูว่ามีคนเล่นเกมนี้หรือเปล่า เอาจริงๆคือ ไม่มีใครสร้างห้องเลย ไม่มีใครเล่นเกมนี้ งั้นมาที่ Free Battle แล้วกัน อันนี้คือให้เลือกตัวนะครับ คือตัวอะไรวะ เหมือนจะเป็น อันนี้คือตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เราเล่นเล่นนี่ก่อนแล้วกัน เล่นปูเสฉวนกันเลย เออ Let's go อันนี้สู้กับบอทครับ แล้วบอทตัวอะไร บอทเป็น lobster แล้วกัน เออ มา เอาความยากขนาด normal ไปเลยครับ สู้เลยครับ เอาจริงๆยังเล่นไม่เป็นแต่จะลอง What the fuck วะแล้วมันอยู่ไหนอะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยอันนี้เอ้ยบวกไปยิงมันคุณพ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีใกล้ว่ะมันตีใกล้ยิงมันโอ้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 ยิงยิงปูเสฉวนปูเสฉวนอุ้ยมันมีท่าอะไรด้วยวะเท่ว่ะอันนึงมันเรามีท่าอะไรบ้างกด Z ครับยิงไกลโอเคกด C กด C ก่อนกด C ก่อนนี่บวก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 เอาเราไม่เหลืออะไรเอ้ยตัวเราวะเนี่ยโอ้จะตายแล้วว่ะทำไมมันโหดจังอะ lobster ไม่ <laughs> lobster ไม่โหดสัตว์ โอ้แพ้เลย มันโหดอ่ะ continue อะไรเรา save replay return ก่อน return เอาใหม่คราวนี้เราเป็นไอตัวเนี้ยคอนอะไรไม่รู้อะ Barnacle ตัวอะไรไม่รู้ เราให้มันเป็นตัวเดียวกันแล้วกัน จะได้แบบแฟร์ๆขอ easy ก่อนแต่กี้ไม่รู้ได้เล่นไง <laughs> เกมเหี้ย บุก เอาเดี๋ยว ตัวนี้เดินไม่ได้ <laughs> ตัวนี้เดินไม่ได้ ตีใกล้ตีใกล้อุ้ยมีชาร์จด้วยว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้มีการแยกร่าง เอาหนึ่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชาร์จ บึ๊บเร็วสองเร็วหนึ่ง What the fuck ตัวนี้เล่นกันไม่ได้ครับ ไม่มีร่าง เอาเป็น story mode ดีกว่านะ เรามาเล่นกันที่ ขอตัวนี้แล้วกัน เอารับรองว่ามันเท่ขอแบบ easy ก่อน go มาเริ่มกันเลยครับอยู่ที่ด่านแรกนะครับ ก็ไม่ต้อง อะไรอะไรพูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้นลุยเลยครับ Let's go ก่อนอื่นครับ ต้องสร้างให้มันมีเยอะๆก่อน มาแล้วครับ ไหนไหนพวก เล็งขึ้นไม่ได้เหรอ What the fuck โอเคแม่ตัวไหนไม่เห็นมีตัวไหนมาเลย มันคือตัวอะไรวะ มันคือปูอะรวมร่าง เอาใหม่ใหม่เพิ่ง อ้า มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้วว่ะรวม ยิงมาลูกพ่อ โอ้โหรถเลือดอย่างแรง เกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย หายไปไหนแล้ววะ จะเอาเฮ้ยโอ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 ้ยไม่แรงจังอะ ไม่แรงจังอะ มาแล้วในสุดแกเผยร่างที่แท้จริงของแกออกมาที ยิงไปว้าย กูทำอะไรได้บ้างวันนี้ โอ้โอ้ แต่ต้องแยกร่างก่อน ปื๊ด go go ยิงมันยิงมัน มันบินได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตัวเลยนะ อุ้ยมันแยกร่างได้ว่ะโอ้ยมันเพิ่มไปเรื่อยๆว่ะเฮ้ยโอ้โหแม่งรู้ละ อย่างนี้ไม่ใช่เล่นจริง โอ้โห เดี๋ยวดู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 เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลย เดี๋ยวเจอเลย เอาละครับได้เวลา10สูงสุด10อันครับ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน แปลงร่าง มาแล้วมาแล้วจะถึงแล้วขอเลเวล3ขอเลเวล3จะถึงแล้วจะถึงแล้ว ยิงมาโอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างยาก แล้วไงอะชนะเฉยเลย ชนะเฉยเลย อะไรวะ โอ้โหอันนี้คืออะไรเลือดเหรอ save replay จะ save ทำไมเหรอไปกันที่ด่าน2ต่อเลยครับตอนนี้เล่นเป็นละอย่าดู ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้แอมกูหรอกสร้างฐานให้หนาแน่นครับพอมันมามันตกใจอุ้ยเยอะว่ะ แม่งแพ้เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเราต้องอยู่หลังๆหน่อย นี่เลยพร้อมไหนวะอย่าให้มาอย่าให้มาเดี๋ยวรู้อันเดอร์สุมาแล้ว <laughs> ยิงมัน ปุ๊บปุ๊บ ปับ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 อุ้ยมันไม่ลดเลือดเลยว่ะอุ้ยมันอึดว่ะ เราจะมี10ตัวก็เหอะ แม่งไม่ต้องทำนี้อะไรนะ มัน เจ็บมาแล้วอุ้ยมันเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมีเกาะด้วยว่ะ อุ้ยมีเกาะด้วยว่ะจะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอ จะเหลือเหรอตัวเอง ชนะแล้ววะ ไปต่อด่าน3ขั้นตอนแรกทำไงครับ แน่นอนครับเฮ้ยแป๊บนึงพวกเดียวกันว่ะเจอพวกเดียวกัน ต้องกระดึ๊บไปหามัน Let's go Let's go เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเจอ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 แล้ว เดี๋ยวต้องสร้างเยอะๆก่อนมันตกใจมันตกใจ ยิงเลยยิงลุยทุกคนทุกคนทุกหน่วยเต็มกำลังครับผม มันยิงถึงปะวะ ยิงไม่ถึงว่ะต้องเข้าไปอีกดึ๊บ กระดึ๊บ กระดึ๊บ มาทำไมมันใหญ่จังวะของมันอ่ะ นี่สร้างป้อมก่อนสร้างป้อมแถวๆนี้ก่อน เยอะดิเยอะดิงงงงงงไปหมดเยอะไปหมดแล้วมันคือเราคือตัวอะไรวะเนี่ย กี่อันแล้ววะ พร้อมทุกหน่วยยิง ถึงปะวะ ไม่ถึง ไม่ถึงว่ะชิบหายละ คิดว่ามันยิงทะลุนี่มาได้ปะ น่ะอะอะอะ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วลูกคน อันนึง เอาไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องมีเพิ่มต้องมีเพิ่มแค่นี้มันไม่พอหรอก go ยิงดู อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะอุ้ยเดี๋ยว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  มันมีอะไรด้วยเนี่ย มันเป็นตัวที่ limited กว่าว่ะเฮ้ย ยิงทุกคนยิง เจ้าอะเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยจะบวกเฮ้ยอ๋อคือต้องยิงตัวจริงมันว่ะ อุ้ยอะไรวะมีเลเซอร์ด้วยดิสโก้ดิสโก้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหลือ8แล้วไม่ได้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 เรากระดึบจะไฟกูใช่ไหม ไม่ใช่เล่นจริงๆครับ ตอนนี้ทุกคนเราล้อมคุณไว้หมดแล้วเราล้อมคุณไว้หมดแล้วเดี๋ยวก่อนมาแล้วให้หมดมาให้หมดต้องมาให้หมด เฮ้ยยิงยิง กูสนุกกันแล้วกูคนเดียวเนี่ยไปหลบหลบโอ้ตัวนี้แม่งก๊อตว่ะจริงแม่งหลบเก่ง ดูดู สนุกคนเดียวเลยกู อย่าลืมหลบไปเลยไง ผม เอาละครับ ก็จบกันไปกับเกม NEO Aquarium ครับ มันเป็นเกมที่ผมขอเรียกว่าเป็นเกมที่ legend มากเลย ยอมใจกับเกมนี้จริงๆสำหรับใครที่อยากเจอเกม แบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe โอเคนะครับ กด subscribe กดแชร์ กดไลค์เพื่อนดู กดไลค์เพื่อนกดแชร์เพื่อนดูก็กดไลค์โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม